สามเณรกุมารกัสสปะ อรหันต์น้อยชีวิตพิสดาร สมัยหนึ่ง ขณะท่านกุมารกัสสปะ อยู่ที่ป่าอันธวัน เมืองสาวัตถี เทวดาตนหนึ่ง ปรากฏตัวต่อหน้าท่าน กล่าวปริศนาธรรม15ข้อ แล้วก็หายวับไป ท่านกุมารกัสสปะ นึกอย่างไรก็ไม่ทราบคำตอบ จึงไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ กราบทูลถามปริศนาธรรม15ข้อนั้นและกราบทูลขอคำอธิบายจากพระพุทธองค์ ปริศนาธรรม15ข้อ วัมมิกสูตร นั้นคือ มีจอมปลวกหนึ่ง กลางคืนพ่นควัน กลางวันลุกเป็นไฟ พราหมณ์คนหนึ่งสั่งศิษย์ชื่อสุเมธ ให้เอาจอบมาขุดจอมปลวกนั้น สุเมธจึงขุดลงไปพบลิ่มสลัก พราหมณ์สั่งให้เอาไปทิ้ง ขุดลงไปอีก พบอึ่งอ่าง พราหมณ์สั่งให้เอาไปทิ้ง ขุดลงไปอีก พบทางสองแพร่ง พราหมณ์สั่งให้เอาทิ้งไป ขุดลงไปอีก พบหม้อน้ำด่าง พราหมณ์สั่งให้เอาทิ้งไป ขุดลงไปอีก พบเต่า พราหมณ์สั่งให้เอาทิ้งไป ขุดลงไปอีก พบเขียงหั่นเนื้อ พราหมณ์สั่งให้เอาทิ้งไป ขุดลงไปอีก พบชิ้นเนื้อ พราหมณ์สั่งให้เอาทิ้งไป ขุดลงไปอีก พบพญานาค พราหมณ์ผู้เป็นอาจารย์บอกว่าอย่าไปทำอันตรายมัน จงเคารพนอบน้อมมันอย่างดีที่สุด พระพุทธเจ้าตรัสไขปริศนาให้ท่านกุมารกัสสปะฟังดังนี้ 1. จอมปลวกนั้น หมายถึงร่างกายของคนเรา อันประกอบขึ้นด้วยธาตุสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ และขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ นี้เอง 2. กลางคืนพ่นควัน หมายถึง คนเราเมื่อเวลากลางคืน มักคิดวางแผนว่าจะทำนั่นทำนี่ จนสมองเต็มไปด้วยโครงการต่างๆเต็มไปหมด มีโครงการซี่โครงไก่เพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจ เป็นต้น นี่แหละเรียกว่ากลางคืนพ่นควันละ 3. กลางวันลุกเป็นไฟ หมายถึง พอเช้าขึ้นมาก็จะไปทำตามแผนการที่วางไว้ให้เป็นรูปร่าง เหนื่อยสายตัวแทบขาด ดังคำพังเพยว่า อาบเหงื่อต่างน้ำ จนแทบว่าร่างกายจะลุกเป็นไฟ แค่โครงการซี่โครงไก่ยังต้องระเบิดอารมณ์ใส่ผู้สื่อข่าว จนแทบลุกเป็นไฟ 4. พราหมณ์ หมายถึง ผู้รู้ ผู้มีประสบการณ์ ทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตร ผู้ชี้ขุมทรัพย์ให้ ในกรณีนี้เพ่งเอาพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า 5. สุเมธ ผู้เป็นศิษย์พราหมณ์ หมายถึง ผู้ยังต้องศึกษาปฏิบัติเพื่อมรรคผล คำว่าสุเมธ แปลว่าผู้มีปัญญา บอกเป็นนัยยะว่าผู้ศึกษาปฏิบัติต้องใช้ปัญญา 6. จอบ เครื่องมือสำหรับขุดดิน หมายถึงปัญญา 7. การขุด หมายถึง วิริยารัมภะ ความเพียรที่ต่อเนื่อง ทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ละทิ้งกลางคัน 8. ลิ่มสลัก หมายถึงอวิชชา ความโง่เขลา ความไม่รู้ตามเป็นจริง ขุดไปพบอวิชชาแล้วต้องรีบเอาทิ้ง คือเอาความโง่เขลาทิ้งไป หาไม่จะไม่ได้ผลจากการปฏิบัติ 9. อึ่งอ่าง หมายถึง ความคับแค้นเพราะความโกรธ ในการปฏิบัติฝึกฝนตน ต้องพยายามอย่าให้กิเลสฝ่ายโทสะเข้ามาครอบงำ 10. ทางสองแพร่ง หมายถึง วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย ความสงสัยไม่ตัดสินอะไรเด็ดขาด เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติเพื่อมรรคผลอย่างยิ่ง เป็นหนึ่งในนิวรณ์ เครื่องปิดกั้นมิให้บรรลุธรรม5ประการ ข้อเปรียบเทียบนี้ชัดเจนแทบไม่ต้องขยายความ 11. หม้อน้ำด่าง หมายถึง นิวรณ์ทั้ง5ประการ อันมีความพอใจในกามเป็นต้น นิวรณ์5เป็นเครื่องย้อมใจให้เป็นไปต่างๆ ตามอำนาจของมัน ไม่ต่างกับหม้อน้ำด่างที่ย้อมผ้าให้เป็นสีต่างๆ พูดให้ชัดก็คือ นักปฏิบัติธรรมไม่พึงให้กิเลสทั้งหลายมันย้อมใจจนสูญเสียปกติภาพ 12. เต่า หมายถึง ความยึดมั่นในขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ยึดมั่นว่าเป็นตัวของกู ตัวมึง ของมึงด้วยแหละ ไม่ว่าทำอะไร ถ้าเต็มไปด้วยความยึดมั่นถือมั่นเกินเหตุ ก็ยากที่จะได้ผล ยิ่งการปฏิบัติธรรมเพื่อบรรลุผลขั้นสูง ยิ่งต้องปล่อยวางความยึดติดในตัวเราของเราให้ได้ ทำไมเปรียบการยึดมั่นในขันธ์ห้าดุจเต่า ก็ไม่ทราบ อาจเป็นด้วยว่าเต่ามันเป็นสัตว์เชื่องช้า ความยึดติดในรูปแบบอย่างใดอย่างหนึ่ง ทำให้บรรลุผลช้าก็เป็นได้ หรือเต่านั้นกระดองหนามาก ความยึดมั่นถือมั่น หนา ไม่แพ้กระดองเต่า ยากที่จะทำลายได้ หรือเต่านั้นมีนิสัยชอบหดหัวเข้ากระดอง เดี๋ยวผลุบเดี๋ยวโผล่ การปฏิบัติธรรม ถ้ามัวแต่ผลุบผลุบโผล่โผล่ ไม่เอาจริงเอาจัง ก็คงไม่ได้ผลเท่าที่ควร 13 เขียงหั่นเนื้อ หมายถึงกามคุณ ชนิดของกามห้าคือ รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ข้อนี้อธิบายง่าย ปุถุชนราวร้อยทั้งร้อย ก็ตกอยู่ในอำนาจรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสนี้แหละ ท่านเปรียบเหมือนสัตว์ถูกจูงจมูก แล้วแต่มันจะจูงไปไหนเอาง่ายๆ บางคนเป็นทาสลิ้น ติดใจในรสอร่อย เสือกสนไปมาหาปรนเปรอลิ้น ไกลแค่ไหนก็ไป บางทีขับรถไปเป็นระยะทางร้อยๆกิโลเมตร เพียงเพื่อไปกินก๋วยเตี๋ยวชามสองชาม ที่เขาว่ามันอร่อยนัก เขาไหนก็พวกนี้ไง ว่าแล้วก็ชี้มือไปที่ผู้ชวนชิมทั้งหลาย เวลาคนเราถูกครอบงำด้วยรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส มันไม่ต่างกับกำลังถูกเขายกขึ้นเขียงเชือดยังไงอย่างนั้น ถูกเชือดบ่อยๆ แล้วมันจะเหลืออะไร 14 ชิ้นเนื้อ หมายถึงนันทิราคะ ความกำหนัดยินดี ตัวความกำหนัดนี่แหละ เป็นประดุจชิ้นเนื้อที่อร็ดอร่อยนักสำหรับปุถุชนคนหนาด้วยกิเลส ใครมัวแต่เพลินกินชิ้นเนื้อ ก็ถูกชิ้นเนื้อเป็นพิษเล่นงานเอา เสียผู้เสียคนไปนักต่อนักแล้ว 15 พญานาค หมายถึง พระอรหันต์ผู้หมดกิเลสโดยสิ้นเชิง เมื่อขุดมาพบพญานาค นับว่าได้มาพบสิ่งประเสริฐที่สุดแล้ว ไม่ควรเอาทิ้ง ตรงข้ามควรให้ความเคารพบูชา ข้อนี้อธิบายได้ว่า ผู้ปฏิบัติฝึกฝนตนต้องพยายามละสิ่งที่ไม่ดี ที่เป็นอุปสรรคแห่งการปฏิบัติให้หมดตามลำดับ ตั้งแต่ความเขลาไม่รู้จริง ความลังเลสงสัย ความโกรธ ความคับแค้น ความยึดมั่นถือมั่น ความติดในรูป รส กลิ่น เสียง เอาออกให้หมด เมื่อละสิ่งเหล่านี้ได้ ก็จะบรรลุพระอรหัตผล เป็นพระอรหันต์ เมื่อมาถึงขั้นนี้แล้ว ก็ไม่จำเป็นจะต้องละอะไรอีก เพราะได้บรรลุถึงจุดหมายสูงสุดแห่งการปฏิบัติแล้ว พระกุมารกัสสปะได้ฟังพระพุทธองค์ทรงไขปริศนาธรรม15ข้อ ก็หมดความสงสัย อ้อ เทวดาที่มาถามปริศนาธรรม จะตีความตามตัวอักษรก็ไม่มีใครว่า คงหมายถึงความนึกคิดของท่านเองมากกว่า ว่างๆก็นึกปริศนาขึ้นมา แล้วเมื่อแก้ไม่ได้หรือไม่กระจ่าง จึงต้องไปกราบทูลพระพุทธองค์ คงเพราะนิสัยชอบขบคิดด้วยปัญญาเช่นนี้แหละ ท่านกุมารกัสสปะจึงกลายเป็นผู้มีปฏิภาณเฉียบแหลมในเวลาต่อมา